สวัสดีค่ะ ชื่อรัชดาวันเจมพุทธิพันธ์นะคะ ชื่อเล่นว่าชื่อเล็ก อายุ 55 ตอนนี้ก็ฟอกไตมาได้ประมาณปีกว่าแล้ว แรกๆฟอกไตก็ยังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ เพลีย อ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรง ตาก็แบบมัวๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอตอนนี้ได้มาทานเจอตัว UMI กับตัวฮาร์ท แล้วก็ตัว VIS ตัวนี้ก็ทำตัวเนี้ยทานแล้วมันก็บำรุงเลือดสร้างสเต็มเซลล์มันก็ทำให้ร่างกายสดชื่นมันมีแรงมีกำลัง เพราะว่าเราเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วด้วย มันก็เลยแบบถ้าไม่ได้ออกกำลังกายแต่ทานตัวนี้มันก็ออกกำลังกายได้ มันก็มีพลังเยอะขึ้น ตัวนี้ก็ช่วยหัวใจ ตัวนี้ช่วยสายตา ทำให้สายตามันก็ ดู หนังสือมันก็โอเคขึ้นค่ะ มันไม่มัวมัว มันจะแสบแสบตา แต่ตอนนี้พอทานตัวนี้ไปมันก็ ไม่แสบตาแล้ว แต่ทานทั้งหมดทานก็2ตัวนี้ แต่เช้าอ่ะจะทานคู่นี้ แต่พอตกตอน6โมงเย็นก็จะทานคู่นี้ค่ะ ทานเป็นประจำ ทานแล้วก็สุขภาพดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เริ่มทานถึงเวลาทานประจำ ทาน อันนี้ทานหัวใจ อันนี้ บำรุงสุขภาพ ฟื้นฟูไต อันนี้ค่ะ ทานมาได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ ทานมาได้ปีกว่าแล้ว ทาน อยู่สีเหลือง ทานแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น แล้วก็มาทานสีเขียว ค่ะ ฉี่แล้วก็ดูด เพิ่มภูมิต้านทานด้วยนะคะเนี่ย เสริมให้ร่างกายแข็งแรง บำรุงเลือด ค่าเลือดก็ดีขึ้น ค่าเลือดไม่ตก โอเคนะคะ ลองทานดูนะคะ 3 ตัว
Give it to me like.